ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ 393 เป็นการเก็บเกี่ยวสมบัติที่ดีจริงๆเลย วูหยาซิ เสี่ยวหยู ข้าแนะนำให้พวกเจ้าสองคน ให้เคลื่อนไหวตามที่ข้าบอก และไปปิดหีบสมบัติพวกนั้นทั้งหมด ฮะ ทำไมต้องปิดพวกมันด้วยล่ะ มันยังมีคนอีกจำนวนมากที่เดินเพ่นพ่านอยู่ทั่วภายในราชวังศักดิ์สิทธิ์มิติดวงตานี้ เจ้าหีบพวกนี้จะช่วยเราลดคู่แข่งไปได้ โอ้โห เจ้าเนี่ย เจ้าเล่ห์ไม่ใช่เล่นเลยนะ ชะ ถ้าเราไม่รีบชิงลงมือก่อนแล้วก็ พวกเราต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายที่ตายแทน เริ่มได้แล้ว ได้เลย ฮะ เฮ้ย ว้าว หลังจากที่พวกเราสำรวจห้องโถงด้านข้างเนี่ย พวกเราเจอศิลาลมปราณต้อง 50,000 60,000 อันเลยแน่ พวกเราอ่ะรวยแล้ว พวกสมบัติที่เราพบทั้งหมดเนี่ย เราจะแบ่งเท่าๆกันนะ เจ้าอ่ะ ส่งของเจ้าให้ข้าก่อนสิ ได้เลย ฮะ ว้าว ข้าไม่อยากเชื่อเลย ว่าน้องชายของเจ้าอ่ะ จะยอมมอบสมบัติให้กับเจ้า มันก็ไม่ใช่ว่าข้าจะไม่คืนให้เขาซะหน่อยนี่นา หืม ช่างเป็นน้องชายที่ดีจริงๆเลย เจ้าอ่ะ จะต้องดูแลเขาให้ดีๆนะ <laughs> แน่นอน มันไม่เห็นจำเป็นต้องพูดแบบนั้นเลยนี่นา บ้าจริง เอาล่ะ พวกเราไม่ต้องเดินเล่นเตะๆอีกต่อไปแล้ว ข้าเจอทางเข้าแล้ว ตามข้ามา ตรงนี้ไง โห งั้นตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปยังห้องโถงหลักได้แล้วใช่ไหม ทั้งราชวังศักดิ์สิทธิ์มิติลวงตาเป็นเหมือนกับค่ายกลขนาดมหึมา ห้องโถงหลักเนี่ย น่าจะมีประตูศิลาถึง100ประตู แต่เจ้าประตูบานนี้บังเอิญเป็นประตูที่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าประตูนี่จะต้องเป็นทางเข้าแน่ๆ ที่นี่มีประตูศิลาตั้งมากมาย และเจ้ารู้ได้ยังไงกันว่าประตูไหนอ่ะเป็นประตูที่ปลอดภัย และเจ้ายังพูดอีกว่า ทั้งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มิติลวงตาเนี่ยเป็นค่ายกล แล้วทำไมข้าถึงไม่เห็นมันกันล่ะ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ชอบการเรียนตำราอ่านหนังสือ แต่ต้องขอบคุณขีดจำกัดสายเลือดของข้า ทำให้ข้าได้รับความรู้เกี่ยวกับค่ายกลมาไม่มากก็น้อย และข้ายังได้ปลดล็อกมันบางส่วนไปแล้วด้วย เจ้าเชื่อใจข้าเถอะน่า โอ้ ไปกันเถอะ ได้เลย ถ้างั้น ดูสิ หลังจากที่พวกเราจู่โจมติดต่อกันถึง1 ชั่วโมง ในที่สุดบาเรียนี่ก็ ถูกทำลายลงแล้ว เร็วๆเข้า ห้องโถงหลักเนี่ยมีบาเรียคุ้มกันไว้ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรารีบไปยังห้องโถงด้านข้างก่อน เออ อยาก เฮ้ย เอามานี่ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ